อีกนิดหนึ่งนะครับในการ print flowchart ออกมา เมื่อเราเขียน flowchart เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถปริ้นออกมาดูได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาจัดเรียง flowchart ของเราให้สวยงาม ให้อยู่ประมาณกึ่งกลางแผ่นเนาะ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด export as นะครับ เราจะปริ้นเป็น JPEG ก็ได้หรือ PDF ก็ได้นะครับ ในที่นี้พี่ปริ้นเป็น JPEG แล้วกัน ก็คือไฟล์รูปภาพเนาะ โอเค เราก็ export ออกมาเลยครับ ไปที่ device เนาะ ก็เป็น ex1 exercise 1 นะครับของ compo flowchart เราก็จะได้รูปออกมานะครับ ในส่วนของตัวนี้ เราก็จะเอาไปไว้ใช้ในการส่งงานของเราเนาะ โอเคครับ